เอาละครับ หลังจากที่ไม่ได้มานาน เราก็เคยขับรถขี่รถเล่นไปแถวนี้ แล้วก็ลืมไปว่า จริงๆแล้วไม่ต้องเลยประตูรั้ววัดแล้วนะครับ ก็แวะเวียนมานี่จุดชมวิว รอยพระพุทธบาท พระเจดีย์มณฑปเนี่ยมาอ่านประวัติกันก่อน แม่ต้องแจ้งไปทางนี่เนาะ ให้ทำเรื่องป้ายซะหน่อย นี่เขาบอกอะไรเนี่ย คณะอัญมณีศาสตร์ประยุกต์ศิลป์มหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีจันทบุรีหวัดดีจันหนู คณะอัญมณีมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีเนี่ยจัดทำป้ายนี้ขึ้น เป็นไง ประวัติเจดีย์และมณฑปเขาพลอยแหวน ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลพลอยแหวน อุ้ย มาเต็มเลย กลัวเหมือนกันนั่นเนี่ย นี่ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลพลอยแหวน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี สูงจากระดับน้ำทะเล 129 เมตร บนยอดเขาเป็นที่ตั้งของเจดีย์ทรงกลมแบบลังกา ก่ออิฐถือปูน ฐานกว้าง 4 วา สูง 6 วา 3 ศอก สร้างเมื่อจุลศักราช 1198 โดยพระยาไกรโกษา ต่อมาพระยาธิบดีศรีรณรงค์ฤทธิชัยได้บรรจุพระบรมธาตุในองค์เจดีย์ขนานนามว่ารัตนคีรีเจดีย์ เมื่อจุลศักราช 1238 หรือพุทธศักราช 2419 สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสเข้าเขาพลอยแหวนทรงวิจารณ์ไว้ใน พระนิพนธ์ดังต่อไปนี้ ถ้าเขาพลอยแหวนคล้ายกับเขา สัตนาถนะแต่มีผิดกันที่เขาพลอยแหวนไม่มีศิลาเหมือนเขาสัตนาถและทั้งมีลักษณะต่ำกว่ากันด้วย ในปีพุทธศักราช 2495 ถึง 2496 ทางราชการได้ทนุบำรุงปฏิสังขรณ์ใหม่ เป็นฐานกว้าง 6 วา สูง 7 วา 3 ศอก ตั้งอยู่บนยอดเขาคู่กับองค์เจดีย์สร้างเมื่อพุทธศักราช 2471 ฐานกว้าง 4 วา 2 ศอก ยาว 4 วา 2 ศอก สูง 7 วา โดยคนในตระกูลศรีบุญเรือง มีนายซองแปะและนายซองกุยเป็นต้น พร้อมได้นำพระพุทธรูปและพระพุทธบาทจำลองศิลาทรายแกะสลักมาประดิษฐานภายในบนดบ ปัจจุบันชำรุดแตกหัก พระพุทธบาทจำลองในปัจจุบันได้สร้างขึ้นมาใหม่ หล่อด้วยทองเหลือง เจดีย์และมณฑปกรมศิลปากร กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2530 ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 104 ตอนที่ 143 ลงวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 มีพื้นที่โบราณสถานประกาศ 2 ไร่ 90 ตารางวา นี่คือประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติเจดีย์และมณฑปเขาพลอยแหวนครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันอ่ะช่วงต่อไปแต่กี้ทักทายกับสมุนนะครับ สมุนไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เราไปตามลุยกันต่อจำไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะโอ้